เนี่ย ข้างบนรั้วนะครับ จุดสิ้นสุดของรั้วเนี่ยไม่ว่าจะสูงต่ำแค่ไหนนะครับ จำเป็นจะต้องมี ทับหลังนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเกิดการแตกร้าวแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ก็ ส่วนมากนะครับ ก็จะใช้เหล็ก อาร์ บี หก นะครับ แล้วก็ปลอกตัวนี้เขาเรียกลูกโซ่นะครับ ก็ต้องมีนะครับ ต้องเช็คช่างนะครับ ก็คือ ถ้าเราก่ออิฐขึ้นมาแล้วเนี่ย ข้างบนควรมีทับหลังนะครับ ผมพาดูงานคร่าวๆนะครับ คือ ต้องมีนะครับทับหลังเนี่ย เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เหล็กหกเจาะเข้าเสานะครับ เนี่ย อ่า ประมาณนี้ ก็ต้อง กำชับช่างนะครับ ว่าจะต้องมีนะครับ งานรั้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับเตี้ยๆหรือสูงๆเนี่ยก็ต้องมีทับหลังข้างบนนะครับ ไม่งั้นกำแพงจะไม่แข็งแรงนะครับ ก็วันนี้เทคนิคการก่อสร้างนะครับ เล็กๆน้อยๆ